ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันมีความเดือดร้อนของชาวบ้านนิคมพัฒนาจังหวัดระยองที่แจ้งเข้ามาว่าน้ำประปาของหมู่บ้านนวพรไม่สะอาดมีสีขุ่นกลิ่นเหม็นและมีตะกอนเมื่อนำมาใช้อาบก็มีอาการคันโดยเฉพาะเด็กเล็กมีผื่นขึ้นได้ยินแบบนี้แล้วต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขโดยด่วนครับ ทันทีที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดระยองได้รับการร้องทุกข์เรื่องน้ำประปาไม่สะอาดจากชาวบ้านหมู่บ้านนวพรตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองผ่าน Facebook Page ทีมงานศูนย์จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีพบคุณสุริยนต์ขาวประทุม
พอเปิดมามันก็
ได้แจ้งถึงปัญหาและพาดูน้ำประปาภายในบ้านพักอาศัยซึ่งสร้างความตกใจให้กับทีมงานอย่างมากเนื่องจากน้ำประปามีกลิ่นเหม็นมีสีขุ่นและมีตะกอนคุณสุริยนต์เล่าว่าเป็นแบบนี้มานานแล้วไม่มีหน่วยงาน
ก็พูดกันอย่างนี้เลย
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็เกิดขึ้นนานหรือยังอะคะ
ใดเข้ามาแก้ไข
นานแล้วพอดีๆสักพักเดี๋ยวมาขุ่นอีกแล้ว ขุ่นแล้วดำเหม็น
จ้ะ ใช้ซักผ้านี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ซักผ้านี่ต้อง บางทีต้องเปิดที่ก่อนทิ้งไว้ก่อนไม่งั้นก็เนี่ยลองไว้อย่างเงี้ย
ค่ะให้มันตกตะกอน
แล้วก็พอมุ้งให้ตกตะกอน
แล้วก็ต้องเอามากองอีก
กองอีกที
ทีมงานศูนย์จึงประสานไปยังสำนักงานเทศบาลตำบลมาบข่าซึ่งรับผิดชอบน้ำประปาในพื้นที่มีคุณอาจินอ่ำพุทธนายกเทศมนตรีรับเรื่องและแจ้งว่า
ไปของงบจากอบจมา20 ล้านเพื่อทำตัวข้างหลังเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ย คือตอนเนี้ยมันยังดำเนินการไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้ส่งงาน
ค่ะ
ถ้าส่งงานเรียบร้อยเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหา
ได้เชิญเจ้าหน้าที่จากบริษัท East Water จำกัดมาตรวจสอบน้ำประปาดังกล่าวเพื่อหาทางแก้ไขแล้ว
ตัว pulsator เนี่ยก็คือไม่ทำงาน พอระบบมันไม่ได้ตามที่ตกตะกอนไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยน้ำมันก็เลยขุ่นหลักๆเลยเนี่ยต้องทำให้ตัว pulsator เนี่ยทำงานให้ได้ก่อนนะฮะแล้วก็ตัวเรื่องสารส้มเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะฮะ
โดยปัญหาเกิดจากกำลังการผลิตน้ำประปาของเทศบาลไม่เพียงพอทำให้เทศบาลต้องจ่ายน้ำดิบเพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำใช้ขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองได้อนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างที่ผลิตน้ำประปาเพิ่มเติมมาแล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างอีกไม่นานเทศบาลจะสามารถทำการผลิตน้ำประปาได้เพียงพอต่อความต้องการของชาวบ้านได้ขณะที่คุณณัฐกรวิเศษสิริกุลรักษาการผู้อำนวยการกองการประปาเทศบาลตำบลมาบข่าแจ้งถึงวิธีการแก้ไขเบื้องต้นว่าจะเพิ่มปริมาณคลอรีนให้มากยิ่งขึ้นพร้อมแนะนำให้ประชาชน
อย่างนี้
ก่อนใช้น้ำให้เปิดน้ำทิ้งล้างท่อก่อนสักพักแล้วค่อยรองน้ำไว้ใช้ตามปกติ
แล้วพอเปิดมาแล้วน้ำไม่ไหล ควรจะปิดไว้ก่อนน้ำมาใหม่ที่มาเนี่ยมันจะกวาดเอาตะกอนมา ก็จะทำให้ตัวน้ำที่มาใหม่น้ำดำอ่ะที่มันกวาดเอาตะกอนมาด้วยเนี่ยเข้าบ้านท่านบ้านแรก
อืมค่ะอันนี้ก็คือคำแนะนำเบื้องต้นนะคะแล้วทีนี้ในเรื่องของการแก้ปัญหาระยะยาวอะค่ะ
ครับ ครับเบื้องต้น ระยะยาวตอนนี้ทางคณะผู้บริหารก็ได้ของบประมาณเพิ่มเติมนะฮะของงบอุดหนุนจากทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัด
<laughs>